สบายดีทุกคนเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นำสิมาพาเทรดให้เบิ่งเนาะสำหรับในส่วนของต่อ อี พี ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อ่า เดือนนี้นำจะเริ่มต้นด้วยพอร์ตที่ว่าหลักร้อยขึ้นมาเนาะ พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตระยะยาวเนาะ อ่ะ เนาะ แล้วก็บ่อยากจะโซ่พอร์ตหลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะนำจะเดินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะ อยู่สองร้อยเนาะ แต่ว่าบ่แนะนำให้แต่ละคนเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าการลงทุนอีหยังก็ตามเนาะ เฮางบน้อย เฮาก็ต้องเบิ่งคนที่ว่า เฮาอย่าไปเบิ่งที่ว่า โอ้ อ่า เขางบหลาย เขากำไรได้หลายแม่นเนาะทุกคนเนาะ แต่เฮาบ่ให้คิดแบบนั้นเนาะ ฉะนั้นเนาะสำหรับใครที่อยากจะศึกษาเนาะ ลองศึกษาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นใครที่ว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ อ่า ให้แต่ละคนศึกษาให้ดีเด้อเนาะ นำบ่ได้แนะนำหรือว่ามาซักชวนไผมาลงทุนเนาะทุกคนเนาะ นำบ่ได้บอกว่ากระดานเทรดนี้ดีกระดานเทรดนั้นดีอีหยังต่างๆว่าทุกคนต้องมาลงทุนตามนำเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกคนเนาะทุกกระดานเทรดมันมีเจ้าตลาดเบิดเนาะ โอเคทุกคนขายเนาะทุกคนเนาะหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ อ่า ทุกกระดานเทรดมันมีเจ้าตลาดเนาะ มันมีเจ้าตลาดมันมีคนสร้างขึ้นมาเบิดเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะการเทรดมันมีได้มีเสียเนาะ ถ้าหากเขาวิเคราะห์บ่ดีเนาะมันก็จะเสียเนาะทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะ มาเบิ่งว่าสิวินบ่เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่นำขายเนาะเพราะว่าเห็น อ่า ติดโซนในส่วนของที่เป็นแนวรับเนาะทุกคนเนาะ เราจะมาเบิ่งว่าสิสิลงได้บ่หรือว่าสิสิเสียต่อไปเนาะทุกคนเนาะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อ่า อ่า เสียก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งออเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ทุกๆการลงทุนมันก็เสี่ยงคือกันหมดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เนาะ อ่า มาเบิ่งเนาะ และแต่ละการเทรดราคาก็บ่คือกันเด้อทุกคนเด้อเนาะ โอเคทุกคน ขายฮอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่า ขายฮอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นแต่ละคนก็ศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่ว่าจะเข้ามาลงทุนเด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ อ่า โอเค สวยงามเลยทุกคนเนาะ มาเบิ่งว่าสิลงได้บ่เนาะทุกคนเนาะ ไม่นี่ก็เอามั่นใจอยู่เนาะ ไปอยู่ ห้าร้อยนะทุกคนเนาะ อ่า ไอ้สเตทเมนต์การถอนนี่เนาะ ไผบ่ว่าเงินบ่จริงเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการศึกษาเนาะ ไผที่เข้ามาเรียนกับนำเบิ่งโลดเขาเจ้าเทรดสร้างรายรับได้เขาเจ้ามีกำไร คนที่เทรดประสบผลสำเร็จเบิดคนที่เข้ามาเรียนกับนำเป็นอย่างนำถึงกล้าสอน เพราะนำเทรดแล้วประสบผลสำเร็จ เพราะอาจารย์ของนำเทรดแล้วประสบผลสำเร็จนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เฮานำเองอยู่มาปีนี้เป็นปีที่หกเนาะ และนำกระเทรดมาหลายกระดานเทรดคือกันเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามนำมานี่บอกเลยนำนี่บ่ธรรมดาเนาะ อยู่กระดานเทรดได้นี่สุดจัดเลยนะ จนเขาต้องบอกว่า โอ้ เจ้าอะตอนคีที่คีนำอยู่ เอฟ ที นำเทรดตึงกว่า บี เอ็กซ์ อีกเนาะ เขาบอกว่าโอเคนำจะนำเป็นเจ้าของ เอฟ ที เนาะ สุดท้ายเป็นยังไงเนาะ เขาเจ้าก็บอกบัญชีนำเนาะ อ่า นำเทรดตึงเด้เนาะ อ่า เขาเจ้าก็บอกบัญชีนำเนาะ อ่า แล้วนำก็มาเทรดกระดานเทรดใหม่เนาะ สำหรับนำเนาะ นำมีความเสี่ยงว่าถ้าหากเฮา บ่ว่าจะเทรดกระดานใดเนาะ ถ้าหากว่ามีวิสัยทัศน์ มี mindset มีแนวคิดที่ดีเนาะ เฮามุ่งมั่น เฮาตั้งใจ บ่ว่าจะอยู่กระดานเทรดใด เฮาจะเทรดแล้วประสบผลสำเร็จเนาะ อ่า อันนี้นำบอกเลยเนาะ สิ่งที่นำเลือกเทรด Bxtrade มันเป็นสากล ทุกเครื่องมือก็สากล การเติมถอนทุกอย่างสากล ผ่านบล็อกเชนเบิด มีพันพาสเวิร์ดในการป้องกันการเงินเฮาที่หนาแน่นเนาะ นอกจาก สอง เอ็ม เอ แล้ว อันนี้คือความเอิ้นว่าข้อดีของมันที่สุดเนาะทุกคนเนาะ ระบบบ่ได้มีการขายข้อมูลอีหยังต่างๆ เฮา เฮาเทรดแล้วปลอดภัย นำเงินอยู่ในระบบหลักพันหลักหมื่น นำเชื่อมั่นหยัง นำเชื่อมั่น นำบ่ได้เชื่อมั่นระบบ นำเชื่อมั่นทีมงาน เชื่อมั่นนำที่อ่านระบบแล้วก็ศึกษาระบบเป็นเนาะ อ่ะ บาย อีกรอบหนึ่งเนาะ สะนั้นเนาะ นำ บี เอ็กซ์ บ่ได้จ่ายสปอนเซอร์ บ่ได้จ่ายนั่นจ่ายนี่ให้นำดอกเนาะ แต่นำเทรดเนาะ นำตั้งใจหาเงินเนาะ นำกล้าเว้าเลยว่าที่มีอยู่มีกินในปัจจุบันมาจากการเทรดเนาะ สเตทเมนต์มีเทรด เทรดได้มีถอน ถอนแล้วไปเที่ยว อันนี้คือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ถึงว่านำจะบ่ได้รวยล้นฟ้าคือกับคนอื่นเนี่ยต่างๆเนาะ แต่ว่าสิ่งนี้คือความภูมิใจเนาะ อันนี้คือสิ่งที่นำตั้งใจเนาะ ไผที่ว่าอยากจะหาเงิน คนที่ศึกษา คนที่มาเรียนกับนำแล้วสำเร็จ เพราะหยัง เขาเรียนด้วยความรู้ที่ถูกต้อง บ่ได้แม่นว่าเรียนกับนกแก้วที่มีแต่เว้าอย่างเดียว เรียนกับนำคือเรียนด้วยการลงมือ เรียนด้วยวิธีคิดแท้ๆเนาะ อันนี้จึงบอกว่า อันนี้จึงเรียนกับคนที่มีประสบการณ์ เรียนกับคนที่สำเร็จเนาะ เจ้าจะเอาความล้มเหลวในบางครั้งบางคราวของเจ้ามาตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะ คนที่เข้ามาเนาะ นำฝากเลยเนาะ อยากให้ศึกษาเนาะ การศึกษาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ สำหรับน้องๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่เนาะ นำให้ความสำคัญกับการศึกษา คนเฮามีการศึกษาที่ดี รายรับเฮาจะเพิ่มพูน รายรับเฮาเพิ่มขึ้น บ้านจะมีรายรับ บ้านเฮามีรายรับ เมืองเฮาก็จะมีรายรับ เมืองมีรายรับ แขวงก็จะมีรายรับ ประเทศชาติเฮาก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนาะ ฉะนั้นเนาะ นำบ่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาเทรดเนาะ ทุกๆอาชีพนำให้เกียรติ นำเคารพ นำว่าดีเบิดเนาะ และก็บ่มีอาชีพใดที่จะบ่เสี่ยงและที่จะเฮ็ดเงินได้ทุกวัน และบ่มีอาชีพใดที่จะบ่ได้ลงทุน แม้แต่ค้าขาย ร้านตำส้ม ร้านหยังก็ได้ลงทุนคือกันเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นำอยากจะบอกให้ทุกคนมองถึงโลกของความเป็นจริงเนาะ โลกของความเป็นจริงมันบ่ได้สวยเลิศหรูคือกับแต่ทุกคนคิดมีหยังเนาะทุกคนเนาะ โลกของความเป็นจริงเนาะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่า มันต้องอ่าเอิ้นว่าจั่งใดมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหลายทุกคนเนาะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหลาย และทุกๆคนที่จะเข้ามาเนาะนำอยากให้ตั้งใจศึกษาตั้งใจร่ำเรียน ให้หลายขึ้นเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะการเทรดเนาะนำกะมีได้มีเสีย แต่สิ่งหนึ่งที่นำบ่เคยโทษนำจะบ่เคยโทษตลาด โดยที่ว่าตัวเองวิเคราะห์บ่วินซื่อๆเนาะอันนี้เนาะอันนี้คือสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุดสำหรับนำเลยเนาะเพราะว่าเมื่อใดที่เจ้าโทษตลาด เมื่อนั้นเจ้าจะบ่มีทางสำเร็จเนาะเพราะหยังเพราะว่าเจ้าเนี่ยบ่เคยปรับปรุงตัวเอง เจ้ามีแต่โทษอินเทอร์เน็ต เจ้ามีแต่โทษคนอื่น เจ้ามีแต่โทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเนาะนำบอกเลยว่าบ่มีอิหยังที่จะเอิ้นว่า อยู่อ่าสร้างรายรับมหาศาลอย่างต่างๆได้เนาะอันนี้ต้องบอกเลย และก็บ่มีอิหยังที่อยู่อยู่บนพื้นฐานของความบ่เสี่ยงเนาะทุกคนเนาะทุกอย่างมันเสี่ยงคือกันหมดเนาะมันอยู่ที่ว่าเสี่ยงหลายเสี่ยงน้อยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะหลายคน เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะนำอยากให้ลองเข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะอยากลองเข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะตลาดมันก็มีได้มีเสีย มีถามโลดเนาะถามคนที่เขามีความรู้แท้ๆเนาะบ่แม่นถามคนที่เขาอุปโลกน์แต่งตั้งขึ้นมาเนาะแล้วก็มาเว้าว่าเอออันนี้คือความรู้จริงๆเนาะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นเนาะใครที่อยากจะศึกษานำขอเป็นกำลังใจเนาะขอให้เป็นปีเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหลายคนตั้งใจนำเชื่อว่ายังไงก็สำเร็จเนาะทุกคนเนาะเนาะอ่า <coughs> ฉะนั้น เอฟ ซี หลายๆคนที่ว่าอยากจะศึกษาเนาะลองศึกษาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะ <coughs> ลองศึกษาเบิ่งบ่ต้องเชื่อนำก็ได้เนาะลองลองเอาไปศึกษาเนาะถ้าหากว่าเราบ่มักเรื่องการเทรดเนาะเราก็บ่ต้องเทรดเนาะมันมีเงินอ่าบัญชีทดลองให้เราได้ศึกษาเรื่องการเทรดอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นไผที่บ่มักก็บ่ต้องเทรดเนาะทุกคนอ่าง่ายๆเลยเนาะทุกคนเนาะเอาไปใส่ละอ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะ <coughs> อ่ามาเบิ่งเนาะอ่ะเนาะอ่าไปต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ะเวลามันจะลงมาฮอดฐานของแนวแนวรับแบบนี้เนาะถ้าหากลงยังบ่ถึงเนาะเราจะ sell ลงต่อ แต่ถ้าหากลงถึงปุ๊บเราสิ buy เลยเนาะโอเคขายอีกความหนึ่งเนาะ <coughs> เนาะอันนี้คือสำหรับเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะยามอยากจะแจ้งให้กับทุกๆคนแล้วก็จะบอกให้ เอฟ ซี ทุกๆคนให้รับรู้และก็เข้าใจไปนำกันเนาะ <coughs> บ่มีอิหยังเนาะที่จะเฮ็ดหาเงินง่ายๆ ได้มาง่ายๆมันบ่มีทุกคนเนาะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุดเด้อทุกคนเด้อเนาะ <coughs> ก็ลองศึกษาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าในอนาคตเทรนด์มันกำลังมาเนาะ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังจะไปไกลเนาะ เรื่องบล็อกเชนเนาะ อนาคตทางหน้ามันจะเติบโตเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นนำมาอัดคลิปเนาะนำเป็นเพียงวิทยาทางแนวทางอันใดอันหนึ่งให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ศึกษาเนาะ อ่าเนาะอันนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็ว่ากันไว้เท่านี้เนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่าใครมีคำถามเลือกให้รู้จริงๆเนาะปีนี้เป็นปีที่นำเปิดสอนกับทุกๆคนเนาะ นำหวังว่าสิ่งที่นำเฮียนฮู้มาเนาะไปซื้อเฮียนไปจ้างเฮียนหลายๆเนาะหลายๆแสน หมดหลักหมื่นเนาะ <coughs> ไปเฮียนมาจากอาจารย์อย่างต่างๆมาเนาะจนมาฮอดวันนี้เนาะนำบอกเลยว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะสำหรับอ่าตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นไผที่ว่าเข้ามา แนะนำให้ศึกษาก่อนเนาะบ่ฟ้าวเนาะบ่ฟ้าวลงทุนเนาะให้ศึกษาก่อนเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้น นำบอกเลยว่าถ้าเจ้าคิดว่าการเทรดคือการเทรดได้ทุกวัน บ่ว่าจะเทรดอีหยังเนาะ เจ้าบ่ต้องเทรดเนาะจะไปเฮ็ดอาชีพอื่นถ้าการเทรดเจ้าต้องคิดว่าการเทรดคือวินทุกไม้เจ้าบ่ต้องมาเทรด บ่ต้องมาอย่าว่าแต่ binary เลยเนาะบ่ต้องเทรดทุกอย่าง เนาะจะไปหาเงินอาชีพอื่นอันนี้อันนี้คือความจริงเนาะเพราะมันไปถามคนไปถามกูรูไปถามคนที่สำเร็จไปถามโค้ชดังๆอาจารย์ใหญ่ๆอยู่ในไทยเนี่ยคนที่เขาสำเร็จเนี่ยไปถามโลดอาจารย์เทรดวินทุกไม้ทุกมือบ่วินทุกไม้บ่ เนาะ ทุกคนเลย ลองเบิ่งเนาะว่าสิ่งที่นำเว้าเนี่ยมันจริงบ่ เนาะว่าต้องเทรดวินทุกมือต้องเทรดวินทุกไม้เนี่ย ต้องถามลองถามเขาเบิ่งโดยส่วนตัวเนาะแต่ละคนเนาะทุกคนก็เห็นโค้ชคนดังๆที่เขาเจ้าเทรดเก่งๆอยู่ใน YouTube ใน TikTok เขาก็บอกว่าการเทรดมันเบิ่งที่ระยะยาวอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะใครที่อยากศึกษาเนาะศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับ เอฟ ซี อ่า DKNamNo1 เนาะเดี๋ยวท้ายเดือนนี้นำจะเอาปึ้มมาแจกให้เนาะเป็นปึ้มที่ว่านำเฮ็ดโดยโตของตัวเองแหละนำก็มั่นใจว่าถ้าหากทุกคน อ่า เฮ็ดแล้วเนาะประสบผลสำเร็จหรือว่าทุกคนปฏิบัติตามในปึ้มเนาะนำว่าโอกาสที่ทุกคนจะสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้เท่านี้เนาะแล้วพบกัน อี พี ต่อไปฝากติดตามช่อง DKNamNo1 เนาะใน YouTube แล้วก็ TikTok พร้อมเด้อเนาะใครอยากให้เฮ็ดคลิปเนี่ยหาคอนเทนต์แบบใดเนาะหรือมีคำถามแบบใดเนาะเกี่ยวกับอย่างต่างๆเนาะถามได้เนาะนำกับเป็นคนหนึ่งที่เอามีประสบการณ์มีความรู้บ่แม่นน้อยเนาะนำบ่แม่นเด็กน้อยเนาะ ขั้นกระดานเทรดบ่ดีนำบ่เทรดนำว่าจริงๆเนาะ นำหกปีปีที่หกปีนี้นำสร้างทุกอย่างจากบ่มีรถจักรขี่วันนี้มีรถใหญ่มีทุกสิ่งทุกอย่างได้มาจากการเทรดอันนี้คือความสำเร็จของนำเนาะคันนำเฮ็ดบ่ได้นำบ่กล้าเว้า เนาะกระดานเทรดบ่ดีนำบ่กล้าเทรด เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ว่ากันในเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ